เพราะฉะนั้นคนที่คนที่บอกว่านานเนี่ยมันไม่นานหรอกนะครับ อืมเรายังรอเป็นปีเลยปีสองปียังรอได้เลยใช่ไหม อันนี้แค่เดือนสองเดือนจะเป็นไรไป อืมไม่ไม่มีปัญหานะชิวๆนะ นะถ้ามันได้ข้อมูลได้ใจความอะไรก็ว่ากันไป เราไม่เชื่อใครทั้งนั้นแหละ เอฟ ซี นะบอกในลงไม่ต้องไปเชื่อใครเราดูแค่เชื่อแค่ตัวเองก็พอ เชื่อแค่สถานการณ์นะครับที่ มันเกิดขึ้นทุกวันทุกวันนี่แหละดูกันตรงนี้ อืม ใครก็ว่าฝั่งนู้นเขาก็ว่าเขาดีฝั่งนู้นเขาก็ว่าข้อมูลแน่น รู้ทุกเรื่อง ขนาดอยู่ที่ดาว นะครับ เอ่อ อยู่ที่ดาว ตะไอ้ดาวไอ้ นะ ดาวพลูโตหรือว่าดาวอังคารก็แล้วแต่นะครับมันยังรู้เลย <laughs> เออคนละคนละซีกโลกมันก็ยังรู้ เออความเคลื่อนไหวที่นี่เนี่ยเอ๊ะก็ยังงงเหมือนกันไอ้ห่าเราทำไมไม่รู้วะ เออคนภายนอกดันรู้ได้ยังไงถูกไหมมันเป็นไปได้เหรอ มันก็ไม่น่าเป็นไปได้นะ ใช่ไหม เออมันจะรู้กว่าเราได้ยังไงถ้าเราอยู่ข้างในเนี่ยเราจะไม่รู้ได้ยังไงเออคนนอกดันรู้กว่านะ รู้ดีจริงๆอืมมันเป็นไปไม่ได้นะครับคนไทยคนภายในต้องรู้สิถูกไหม รู้กว่าแน่นอน ถ้ามันเกิดเรื่องที่ภายในนะครับเกิดเรื่องที่ในหมู่บ้านเนี่ยเราต้องรู้นะความเคลื่อนไหวอะไรต่างๆอยู่ที่นี่เราต้องรู้นะครับ มันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้ามันไม่มีอะไรเนี่ย ไปปั่นอยู่ข้างนอกอ่ะมาเกิดนู่นเกิดนี่โหนะใหญ่โตนู่นนี่นั่นนะมันไม่ใช่นะครับ น้ำลาย เอฟ ซี คำว่าน้ำลาย <laughs> แค่นั้นเองนะครับไม่มีอะไรนะอืมก็พูดกันไปคอนเทนต์ไปเออล้วนๆหลอกให้ เอฟ ซี เข้าไปดูไง เอฟ ซี ก็เชื่อมันนะ ว่าเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะครับดูง่ายๆอยู่ที่นี่รู้อยู่นะครับอะไรเกิดอะไรอยู่ในนี้เราต้องรู้ดีสิ ความเคลื่อนไหวที่นี่เราต้องรู้สิ อืม เพราะฉะนั้นที่นี่ยังเงียบสงบนะ เอฟ ซี เชื่อได้นะครับณวันนี้เย็นนี้อ่าตั้งแต่กลางเช้ามานี่นะครับ เงียบกริบ เอ่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนอกจาก ชาวบ้านก็ไปทำมาหากินตามปกติเลยไม่มีอะไรนะครับตามนั้นเลย ก็มันชัดเจนนะครับ ไม่มีเปลี่ยนแปลงแน่นอน ใครไอคนข้างนอกจะว่ายังไงจะตำหนิยังไงนะครับมันก็เรื่องของเขา อืมมันเรื่องของเขามันเรื่องอ่าไปขัด แข้งขัดขานะครับเรื่องทำมาหากินเขาอาจจะไม่ได้นะเขาอาจจะโกรธเอานะครับ โกรธเอาก็ได้ แต่มันก็เป็นเรื่องดีนะอยู่ที่นี่นะครับมันก็เป็นเรื่องดีเพราะว่าเราได้อยู่ในพื้นที่จริงๆนะครับใครจะมาแหกตาเราก็ไม่ได้แน่นอนนะบอกได้เลย เออ ระหว่างนะครับ เอฟ ซี ระหว่างสวนยางน้อย กับติดถนนดำ ติดถนนดำมีโอกาส ที่จะขยับเขยื้อนนะครับนะ ที่จะมาก่อนแน่ๆอ่า เพราะว่าการดำเนินการเนี่ย ติดถนนดำเนี่ยเราดำเนินการก่อนดำเนินการก่อน ก่อนที่สวนยางน้อยจะเกิดขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสวนยางน้อยเนี่ยต้องรอไปอีกนะครับ จะเกิดขึ้นหรือไม่ยังไม่รู้ แต่ถนนดำเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดแน่ๆในระยะเวลา อันใกล้นี้ อ่าเพราะมันเข้าสู่กระบวนการไปนานแล้ว แล้วมันก็ชัดเจนทุกอย่าง อืมชัดเจนทุกอย่าง ชัดเจนยังไงก็ภาพไง คลิปไง อ่า <laughs> เออชัดเจนตรงนั้นไงค่าภาพไงคลิปไง เออแต่ถ้าสวนยางน้อยเหรอไม่รู้ไปเอาภาพอย่างไหนมานะครับเขาไม่ได้เป็นคนถ่ายด้วยอีกต่างหากนะครับไม่ได้มีการ present ใดๆทั้งสิ้น เออไม่มีนะทางจกนาไม่มี present เรื่องนู้นเรื่องนี้ อะไรอย่างเงี้ยไม่เช่นไม่เด่นชัด อ่าหลักฐานไม่ชัดเจน แต่ถนนดำนี่ชัดมาก บ่งบอกนะครับแล้วก็เจ้าของที่ นะครับเจ้าของที่เดิมเขาก็มา present ด้วย มาการันตีให้ด้วย อ่าอันเนี้ย ชัดเลยนะครับ เอฟ ซี ชัด ชัดกว่าเยอะ อืม เพราะฉะนั้นไม่ต้องพูดถึงนะครับมันเด่นอยู่แล้ว นิกกี้ยังอยู่ไหมนะครับก็อยู่นะ นิกกี้ก็ยังอยู่นี่แหละนะครับ เอฟ ซี อืมยังไม่ได้อยู่ที่ที่นานะยังไม่ได้เอาไปอยู่ที่นู่นนะแต่แต่นิกกี้ก็ยังอยู่ที่นี่อยู่ อืมปลอดภัยนะครับ อะไรเนี่ยพลาสติกแขวนเซลเหรอ เดินเดินตอนมืดๆพี่จะ ถามว่านิกกี้ยังอยู่ไหมอยู่นะครับ ก็อยู่นี่แหละนะครับไม่ไปไหน คุณสมบูรณ์นะครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาเนาะ ก็ทักทายกันนะครับ เอฟ ซี เด่นชัดมาก เอฟ ซี นะ นี่แหละนะครับ ก็เป็นไปตามนั้นแหละนะครับ นะ อยู่ในนี้สงบมากบอกตรงนะครับ กว่าจะขยับเขยื้อนในเรื่องราวต่างๆที่สี่กอนะครับยังไม่มีอะไรที่มีการเปลี่ยนแปลง ภาพรวมสำหรับวันนี้นะพูดถึงแต่ เอฟ ซี ก็ต้องก็ต้องย้อนถามว่าเอ้าวันนี้ถูกหวยกันบ้างหรือเปล่านะครับ เอฟ ซี นะเพราะหวยเพิ่งออกมาเนี่ยนะครับเมื่อตอนเย็นนี้เอง ใครตกหลุมพรางเหรอ <laughs> อ่ะก็ผู้รู้กฎหมายไงนะ ผู้รู้กฎหมาย เขาตกหลุมพราง เออเขาคิดว่าเจ้าหน้าที่ลง ลงพื้นที่วันนี้ครับที่สี่กอนะ แต่ไม่ใช่นะมันเป็นคลิปเก่านะ <laughs> เออนะ เขาบอกว่าจกนาเนี่ยหนีไปสกลก็เพราะว่าเจ้าหน้าที่ลงวันนี้นะครับไม่ใช่นะครับอย่าไปเชื่อนะครับแอดอยู่ที่นี่แอดรู้ ไม่มีเจ้าหน้าที่ใดๆทั้งสิ้นมีแต่ผู้นำชุมชนนั่นแหละอยู่นี่ ลงพื้นที่ก็คือผู้นำชุมชน หรือจะลงพื้นที่กับผู้สมัคร นะ ผู้สมัครไอ้ อะไรนายกอบตเหรอนะครับแอดไม่รู้หรอกว่าคือสทเหรอ นะเขาลงทุกวันนะครับเขาหาเสียงบ่อยๆ ไม่มีบอกตรง เขาบอกว่าที่จกนาหนีก็เพราะหนีว่าเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ ไม่อยากจะให้ปากคำนู่นนี่นั่นไม่ใช่นะอย่าไปเชื่อนะครับ เพราะแอดอยู่ที่นี่มาแอดรู้นะครับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย ไม่มีอะไรในกอไผ่มีแต่หน่อไม้อ่อนๆน่าจะเอามาแกงเอามาผัดได้อยู่ กดให้แล้วขอบคุณมากครับคุณทศานะครับ ก็ตกหลุมพรางเข้าไปไง เป็นเป็นคลิปเก่านะครับ ซึ่งเขาเอามาเนี่ย เอฟ ซี นะ เขาเอามาเนี่ยเขาไม่ได้มาเพื่อดูคลิปเก่านู่นนี่นั่นนะ ไม่ได้ คือแอดรู้นะ ว่าเขาเอามาเพื่ออะไรเอามาเพื่อตอกย้ำว่า คำพูดอะที่เจ้าหน้าที่เขาพูดน่ะมันเป็นแบบไหนยังไงเอามาหักล้างในคำพูดไง เออเอามาหักล้างในคำพูดว่าคำพูด ของเจ้าหน้าที่เนี่ยมันเหมือนกับเราพูดนั่นแหละ เพราะพวกนั้นมันจะพยายามบิดเบือนว่ามันไม่จริงไม่ใช่ใช่ไหม เอาย้อนกลับมาให้มาดูว่านี่ไง อ่า เจ้าหน้าที่เขาพูดแบบไหนยังไงเอามาย้อนให้ดูเฉยๆ เออแอดเข้าใจเป็นแบบนั้นแล้วก็ชัดเจนไง อืม หน้าแหกไปเลยสิ <laughs> ก็นั่นแหละ ก็นั่นน่ะสิก็หน้าแหกไหมล่ะก็แหกไง เขาเข้าใจว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ลงแต่มันไม่ใช่ มันเป็นคลิปเก่าซึ่งเขาเอามา รีรีใหม่เนี่ยนะครับเอามา return ขึ้นมาใหม่เอามา re ดูเนี่ยก็คือเพื่อตอกย้ำคำพูดของเจ้าหน้าที่มากกว่า อืม จกนาหนีอ่ะ <laughs> ที่ปรึกษาประโคมข่าว ไม่มี แหมแอดอยู่นี่แอดก็ต้องรู้สิว่ามามาจริงหรือไม่จริงเนี่ยแอดก็ต้องออกไปดูสิ มันจะเป็นข่าวใหญ่ ถ้ามามาเรื่องอะไร ถูกไหมเราก็จะถามว่าถ้ามามาเรื่องอะไร มาก็ต้องมาเรื่อง ติดถนนดำสิที่ติดถนนดำสิถูกไหม จะมาเรื่อง สวนยางน้อยไม่ใช่สวนยางน้อยมันเพิ่งเกิด แต่ที่ติดถนนดำเนี่ยมันนานแล้ว ถ้าจะเดินเรื่องก็ต้องเดินเรื่องตรงนั้นก่อนถ้ามาเนี่ยก็คือปักป้าย เออถ้ามาก็ต้องปักป้ายสิถูกไหม นะแต่นี่มันไม่มีวันนี้มันไม่มีอะไรเลยที่เห็นนั่นก็คือ มันเป็นคลิปเก่า <laughs> ก็ ตกหลุมพรางไงเออไปเชื่อไงโอ้โหฟันธงโอ้โหนั่นโชว์ใหญ่เลย หนีจกนาหนีเขาว่างั้น หนีจะไปหนีอะไรเขาไปซื้อสว่านก็บอกอยู่เขาไปซื้อสว่าน เขาก็บอกอยู่ว่าไปซื้อสว่านสว่านมันพัง <laughs> มันไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ไหนเลยมีแต่ผู้นำชุมชนนั่นแหละนะหรือผู้สมัคร เอ่อสทมั้งนะครับที่ลงพื้นที่ประจำอยู่นั่นแหละนะ เออไอ้ก็งงเหมือนกันนะครับเอามาได้ยังไงโอ้โหนะครับหลุมพรางนะครับ เออ เออเห็นเห็นคลิปคือไม่ถ้าเข้าไปดูข้างในจะรู้ ถ้าเข้าไปดูข้างในจะรู้ว่ามันไม่ใช่ มันเป็นตั้งแต่สมัยก่อนแล้วนะครับตั้งแต่ที่ลง ที่ของติดถนนดำอ่ะเออลงตรงนั้นอ่ะแล้วก็จะไปนั่งอยู่ที่ อ่าผู้นำชุมชนใช่ไหมอ่าตรงบ้านผู้นำชุมชนอ่ะ เออเขาก็จะบรรยายว่าเรื่องผิดความผิดเป็นยังไงเขาจะมีคนถามยิงคำถามไปว่าอ่าแบบแบบนี้ผิดไหมแบบนู้นผิดไหมยังไงเขาก็อธิบายไป ที่ที่เอามารีรันใหม่เนี่ยก็หมายความว่า เอามาตอกย้ำในคำพูดเราพยายามพูดทุกวันนะครับพูดกันทุกวันทุกวันมันก็ไม่เชื่อ แต่ถ้าคำพูดออกมาจากปากของเจ้าหน้าที่เองเนี่ยน่าจะเชื่อมากกว่า มันจะหนักแน่นกว่าถูกไหม แต่ถ้าเราพูดไปเนี่ยมันไม่มันสนใจหรอกมันก็ดันอยู่นั่นแหละ ขนาดเจ้าหน้าที่พูดมันยังไม่พอใจเลย <laughs> เออมันยังไม่พอใจเอาง่ายๆเออยังโมโห คุณสมบูรณ์นะครับสวัสดีครับผม เข้ามากดให้แล้วขอบคุณมากครับผมนี่เห็นไหมล่ะ มันชัดเจนไหม เอฟ ซี ก็ <coughs> เอามาเพื่อเพื่อตอกย้ำในในคำพูดมากกว่าแอดว่านะตอกย้ำในคำพูดว่า ของเจ้าหน้าที่นะพูดไว้ยังไงความผิดมันคืออะไร เราก็สุดเราก็เห็นกันอยู่แล้ว อืม ใช่ดูกันยังไง <laughs> เออก็เรารู้อยู่แล้วแอดแอดดูปุ๊บแอดรู้เลยแอดไม่ได้คิดมากเลยแอดรู้แอดแล้วแล้วก็เข้าใจด้วยว่าเอามาเพื่อตอกย้ำในคำพูดไม่ได้เป็นเอามา เป็นใหม่เป็นเหมยอะไรไม่ใช่เอามาตอกย้ำในคำพูดว่า มันเป็นความรู้ไง เมื่อในเมื่อเถียงกันอุตลุดอุตลาใช่ไหม เจ้าหน้าที่เป็นคนพูดเองเนี่ยมันจะเข้าใจกว่าแล้วจะง่ายกว่า อ่า เจ้าหน้าที่พูดเนี่ยมันชัดเจนกว่าเพราะว่าเขาทำอันนี้โดยเฉพาะแล้วก็เป็นส่วนกลางด้วย นี่แหละ เขาเป็นส่วนกลางด้วยเขาไม่มีส่วนได้ส่วนเสียใดดังนั้นเขาพูดตามหลักความเป็นจริงตามหลักของกฎหมายเลย อันนี้ชัดเจนไหม อ่า <coughs> อันนี้แอดเข้าใจนะ เออแต่ว่าไอ้คนที่ไม่รู้เรื่องยังไม่ทันดูเลยอาจจะเห็นหน้าปกกระโดดคาบเลยป๊าบเขาให้เลย <laughs> ใส่เลยนะครับไปใส่ฝั่งตรงข้ามเลยเป็นไงใส่หยกนาเลยโอ้โหเป็นไงเออเห็นไหม เออยังไม่ได้ดูเลยว่าอะไร มันปีไหนวะเนี่ยนะมันหลายปีมันปีปีไหนไม่รู้ ปีที่แล้วหรือเปล่านะครับ เออ อาจจะงงไง สวัสดีพระจิ๊บนะครับผมอาจจะงงว่าเอ้ยมันใช่หรือไม่นะไม่ใช่วันนี้แน่นอนถ้าถ้ามันใช่นะแอดก็ต้องอยู่รู้สิแอดต้องเห็นสิเพราะอะไรเราอยู่ในพื้นที่ เออ อย่างพวก YouTube ที่อยู่ใกล้ๆกันน่ะ เขาต้องขึ้นแล้วถูกไหมล่ะเขาต้องโชว์แล้วใช่ไหมอันนี้เราก็เงียบอยู่ไง เออมีมันก็ต้องชี้แจงนะครับ เออ ใช่ นะผู้รู้กฎหมายไงผู้รู้กฎหมายเขาก็คาบไปเลยเขาเขาเห็นได้จังหวะพอดีเลย <laughs> จังหวะเลยข่มขู่เลยนะข่มขู่เลยเออแต่ข่มขู่ผิดพลาดครับ เอฟ ซี เออผิดพลาดหงอยเลย แม่นอกไส้มันยังรู้เลย แม่นอกไส้มันรู้ว่าเป็นเป็นของเก่า แต่ที่เขามารีรันน่ะที่เราเข้าใจนะมันเป็นของเก่าเราเข้าใจแต่มาเอามารีรันใหม่เนี่ยก็เหมือนว่า เอามาให้รู้ให้รู้ว่าไอ้คำที่ คำที่เจ้าหน้าที่เขาพูดน่ะ ได้ตอกย้ำนะได้ตอบย้ำคำพูดของเราไปด้วยว่าที่เราพูดอยู่เนี่ยทุกวันทุกวันเนี่ยมันคือความจริง มันคือความจริงนะครับมันเป็นแบบนั้น เออมันไม่ได้ผิดแปลกแตกต่างกับเจ้าหน้าที่เขาพูดเลยเขาก็พูดแบบนั้นเลย แต่พวกนี้มันไม่อยากจะรับฟังไงเพราะอะไรมันมันรู้ว่ามันผิดไง <laughs> เออมันรู้ว่ามันผิดมันไม่อยากพูด